วันนี้พามาชมรถหกล้อคอกสูง ISUZU FRR สองหนึ่งศูนย์ เครื่อง สองร้อยสิบ แรงม้า จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กระบะยาว หกจุดห้า เมตร สูง สองจุดห้า เมตรค่ะ รถสวยพร้อมใช้งานเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ท้ายคลิปนะคะ หาเราเจอบน Google Map เพียงพิมพ์รถบรรทุกดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ให้เสียงภาคโดยใบบัวนะคะ